เจ็บซี่โครงว่ะ
กูเนี่ยเจ็บมือ
คนเราอ่ะพอมันไม่ได้ออกกำลังมากอ่ะ มันก็เจ็บไปทั้งตัว ต่อก็เสือกมึงอะ
ภูมิตอบอะไร ที่เขียนอะ
ไอเฟล
อะไร
จะอยากรู้ทำไมวะ
โฟกัสแข่งดิเอ้ย
เขียนว่าผมว่าพีน็อกกิโอพีน็อกกิโอก็ไม่เท่าไหร่นะครับ
อยากรู้ บอกให้ตอบว่าเจ้าชู้
มันบอก
อะไรสักอย่างอะ
ถ้านิกถ้าอยู่ทีมที่สนุกกับการเล่นและไม่มีคนเจ้าชู้ในทีมก็น่าจะเล่นดี
เออจริง
ฮะ อะไรวะ
แต่มันมีอะดิ
แปลกปะ รู้ได้ไงวะ
อยู่ดีไม่มีแต่คนเจ้าชู้อ่ะ
เงียบ มาให้
มาเลย
มา
ปัดปาด
สวยพี่กิตเซ็ตเข้าง่ายๆได้เว้ย
เซ็ตเข้า
ปล่อย
ทีมเซ็ตเข้า
ง่ายๆได้
โอกาสละ
ง่ายๆก็ได้
แฟลชได้
ซ้ายชิด
รอ
กูเนต
เดี๋ยวกูกูซีกูซีซีดไป
ก่อนเต้น
เลสด้วยคือเลส
ใจเย็นใจเย็นมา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 ปาเลยปาเลยตรงนี้
ตายตาย
สวย
เซ็ตแล้วเซ็ตแล้วกูเซ็ตแล้ว
สกายแฟต มีเลสตัวมีเลสตัวลอง
บล็อกหลังบอมอยู่
รีคอนไปหลังบอม
บล็อกหลังบอมขวาอยู่
นะบอมซ้าย เทโวเดี๋ยวบับ
ไอ้โบตายโบตายโบตาย
ลาบอมลาบอมในทุบหน้าทุบตายตาย
หลังบอมโล พิมสวย
เฮ้ยในทุบในทุบในทุบลูกซองลูกซองลูกซอง
โอเคโอเคใจเย็นใจเย็น
รอรอ
ขอยอด
มีแวนดอลก็ตกแวนดอลก็ตกข้างบนบนเกาะมั้งไม่ใช่ข้างล่างอะ
สวยครับ
มา
ไม่ยอมไม่มีอะ
ในม่านกันอะ
ดีเทง
ไม่มีเลย
ไม่รู้
ลองด้านหลังเยอะพี่
เข้าเข้ากันเข้ากันเนตขวาเข้า
ไม่เจอใครเลยกูไม่เจอใครเลยกู
หลังครับ
เดี๋ยว
ไม่เจอใคร
เอา
รีคอนรีคอนเลยซ้าย
ด้านหลังเยอะแน่
ระวังเอลโบ
ลองหลัง
ชี้ไปในเอลโบ
กดกู้
ยังไม่กู้ยังไม่กู้
ผมบอลลี่ละ
ได้ติ
ผมบอลลี่ไปลูกหนึ่ง
ได้ตัว
ยัดกูตัวหนึ่ง
ปิงบอมให้ปิงแดง
กดกูอยู่กดกู
ตายตัวกูตาย
ไฟ
อยู่กดกูอยู่
ตัวกูตายตัวกูตายตัวกูตาย
ไฟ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 ลงไฟลงแล้ว
ไฟไฟ ยังกูไม่ได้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 
กูตาย
เข้าใจ
ใจเย็น
ตัวกูตาย
เข้าใจ
ใจเย็น
มันอาจจะครึ่งมันกูตัวกูตาย
อ่ะ
ตายสวย
สวย
ตัวทีม
คอนแทคก่อนไหมเพราะว่า
คอนแทคก่อนได้
ลูก้าดัน
ตัวเลย
ผมกล้าดัน
เลส
เลสเหรอ
ยกคอนแทคกันเริ่มคอนแทคกันเริ่มคอนแทคเลย
มาหนึ่งสองสาม
มาเล่นมาคอนแทคเลย
ผมทำเสียงให้ผมทำเสียงให้เล่นกันเลย
ไม่มีดอกเมื่อกี้มันปล่อยฮูกาดัน
หลังเราเสียหลังเราเสียหลัง
เราเอาเราข้างหน้าได้ป่ะมันมีตีเยอะอะไอบอลไอบอล
เอโบอันติ
ปกติ
ฮูก้าสองตัว
ไอบอลนึงมาเอากูกูเลย
เอาดีเอาบล็อกซีทีอยู่
ตีตาย
หลัง
ฮุก้าฮุ
สวยพี่
ตัวท้ายฆ่ากูตัวนี้ฆ่ากู
ก้าตัวท้ายฮุก้าตัวท้ายตัวท้าย
ใจเย็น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 
เล่นด้วยกันเพื่อตัวหนึ่งให้อยู่
กูกูเจ็บอ่ะกูเจ็บ
มีควันปะ
ไม่มีไม่มีควันเดี๋ยวเราปาดเลยเจอเพื่อนเจอเรา
เพื่อตัวหนึ่งให้อยู่เพื่อตัวหนึ่งให้อยู่มอง
ล่าสุด
ปาดเลย
ยาวกราฟควันมอง
อยู่ฮุก้าเข้าใจเข้าใจ
อย่าไปกลัวเว้ย
ล่าสุดอยู่ฮุก้าเลยตัวนี้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่อยู่อยู่ก็อยู่ก็
อยู่ตัวท้ายแล้ว
ให้พี่กราฟเป็นหนึ่งเลยเปล่าทีม
ได้ได้ได้
ได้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  มัน save แล้วเหรอเฮีย
มูก้ายังอยู่เสียงยังอยู่ยังอยู่
นะครับ shower ไม่เจออยู่หน้า shower ได้
ตัวเน็ต
ในยูเคลียร์
โดนเล
แฟดบอม
ในยูเคลียร์
ดเลดเนี่ย
นี้แฟดยาวแฟดยาวแฟดยาว
แปดเลยแปด
สโมละแฟดแฟด
กูแฟนให้นิก
แปดเลยแปดเลย
แฟน
มาตก
เลยโมเลยโมเลยโมเลยสโมกในสโมกใกล้ช็อต
ชาวเวอร์ shower มี shower มี
กูยังไม่เล่นกูยังไม่เล่น
อยู่ข้างใน
shower มี
เปอร์หลังบอมตัว
ซิตี้ปัดกู
shower ตาย
ทีทีพี่
กูต้องช่วยปะไหวปะ
เตะซิตี้
ทีทีกับเฮลโดนลงมาเฮเวนโดนลงมาเฮเวนโดนลงมา
เฮเว่นโดนลงมา
เฮเวนกับแบ็กไซด์
หลังบอมหลังบอมสองตัวหลังบอมสองตัวซ้ายขวา
เดี๋ยวเกี่ยวช็อตคืนครับ
อยู่ในสโมกใกล้นะบักกี้ มันอยู่แบ็กไซด์สองล่าสุดแล้วก็ชาวเวอร์ตัวหนึ่ง ดิมเอ้ยสกายหาย
ขวาปาด ไม่เอายูฮออยู่พี่ครับยูฮอตัวนึงลูกซองอยู่ สวย สวย
อีก
สวย
วับวับ
สวยแล้ววะ
เฮ้ยสวยแล้วพี่
เดี๋ยวกูตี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 
สองมัน
สโมกหลังบอกไหม
กูโยนบอลให้พี่กามนะ
เออกูตีให้กูตีเคลียร์ shower นะ
เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้เอ้ยเอายูฮอแทนหน่อยเดี๋ยวกูเจ็บ
shower อยู่ได้นะระวัง
ยูฮอเอายูฮอแทนได้ป่ะคนหนึ่ง
shower มี
เฮ้ยไม่ได้แล้ววะ
shower มี shower มีบิม
ผมเดินกับพี่นิกมาละ
กูจะมา shower จังหวะสอง
ว่า
มันไฟไม่ได้ไม่
โอเคพี่
ว่าอาจจะสองเลยวะเอาซีทีได้ปะ
shower สอง shower สอง shower สอง shower สอง
สองแต่ว่าสองตัว
หลัง
ไม่ไม่คาชาเวอร์คาชาเวอร์คาชาเวอร์
ได้บอมนี้กูได้หลังกูได้หลังกูได้หลัง
โอเคพี่ heaven ตัวหนึ่ง heaven เลดออฟ
ได้หลังกราฟไม่ต้องมาช่วย
ไม่ไม่ไม่
สวย
เล่นไปเล่นไปกูได้หลังหลัง
สวยสวยดิ เดี๋ยวเล่นข้างหน้าให้เดี๋ยว
สี่สามสี่สาม
หมดยัง
มีไฟครับ
ตาย
สวยเรามาตัวนึงใจเย็นใจเย็นสองสี่
ตาย
สวย
อยู่ท้ายลบสี่สิบ
ล็อกอยู่กูล็อกมันอยู่กูล็อกมันอยู่กูล็อก
ยิงไฟไปแล้ว
หมดรีบไปแล้วหมดรีบไปแล้ว สวย
ตาย
โอ้ย
สวยพี่ครับ
สวยมากพี่ครับ
โอ้ยคมเก่งดี เล่นเป็น
แฟนทอมเมนนี่
เออเล่นทำไมแวนดอล
ไม่เล่นแต่แรกวะ
ปั่นดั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 นฝั่งพี่กี่ดันฝั่งพี่กี่
เฮ้ยได้ช็อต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 พี่กิ
โอ้ยห้องน้ำก็ดันเล็ด
ในห้องน้ำในห้องน้ำในห้องน้ำ
น้ำ
ผมล็อกช็อตอยู่
ไปกันหนึ่งสองสาม
ผมล็อกช็อตให้
ตาย
สวย
นี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มีมันจะดันฝั่งพี่กี่
ล็อกขวาอยู่ล็อก shower อยู่ล็อกซ้ายกันไปเลย
ล็อกช็อตอยู่
อย่ายาหมายาหมาเดี๋ยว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 
ได้ได้ shower ตาย
แค่กลับมาบอมนี้ได้ปะกลับมาบอมกูได้
สวยพี่
ได้ได้ได้ทีมได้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 
เฮ้ยเราจริงๆเราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะกี่ตัว ห้าต่อสามไป
แค่เดิน
มาไปยามาไปยามาไปยาว
พี่กี่คนเดียวพี่กี่คนเดียว
เออ
สวย
ไป
สวย
ระวังซ้ายให้หน่อยระวังซ้ายให้หน่อย
กูกาย
ตัวเจอ
ฮุก้า
ตัวนึง
แล้วเจอแล้ว
มีฮุก้ามีฮุก้ามีฮุก้ามี
เหตุขวาไป
แค่
เข้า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 
ฟัง
ไม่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 กูวางกูถือบอมกูถือบอมวางให้กูวางให้
ไม่ต้องเอาเอโบก็ได้พี่ไม่ต้องเอาเอโบ
เอาไอ้โบ
ก้าไวเปอร์
ก็ได้พี่จริงๆแล้วอะ
ก้าไวเปอร์
ไม่ไม่ไม่พี่เอาพื้นที่เราไม่ได้เราเล่นแคบมากเลยตอนนั้น
โอเคโอเค
เออ
ออกมาแล้ว
ซีทีออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
กลางบอมกลางบอมกู
จบก้า
ไม่ได้ถอยกลับไปเล่น
ก้าวออกมาแล้ว
พี่เตียวโบมา
ผมจะยิงไฟพี่
ไปเลยปะ
กูเดี๋ยวกูทำเสียทีทีกูทำเสียทีทีกูทำเสียทีทีนี่
ได้
มันไม่ลงเร็วขนาดนั้นมันไม่ลงเร็วขนาดนั้นมันไม่
เอาปืนเล่นก่อนปะ
มึงต้องเล่นก่อนไฟยังไม่ลง
ลงเร็วขนาดนั้นบอกว่า ไปแล้ว
ลูกกู้ลูกกู้ต้องเล่น
ลูกกู้ลูกกู้ลูกกู้
ลูกกู้ลูกกู้
แตกแตกแตก
ลูกตายลูกตาย
หลังกล้อง
ไอ้
ไฟลงไฟลงไฟ
ไฟลงไฟ
ทาง
ลงไฟ
ลง
บอมทางบอม
ลงไฟลงไฟลงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่กูไม่กูพี่ได้เอง
อันนี้มี backpack อีก
เวลาหมดแล้ว
ตัวท้ายเอโบ
มึงไหวเฟลมึงไหว
วันแท็บ
นำดินำดินำดิสวยเฟล
อุ้ย one tap
สวยแล้ว
นี่ไงไอ้กับ
วันแท็บ
กูเหี้ย
สวยเฟลเก่งมาก
one tap กูอีกเก่งละไอ้ ไอช็อตไอช็อตเสียงสติมเสียงสติม
เฮ้ยเอเอไวไวไวกูเล่นหลังบอมเล่นหลังเล่นหลังบอม
อัดไว้
shower ตัวนึง shower ตัวนึง
โดดอยู่
shower สอง shower สอง
โดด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 เข้ามาโดดเข้ามาล็อกยูฮออยู่
shower สอง Skye Viper Skye เจ็บ
shower shower shower
อยากพวกมึง พี่เดชเป็นได้เบนตัวหนึ่ง
อยู่เล่นเวลาได้
shower shower
พี่เดชเป็น
shower เป็น Skye กับ Viper
Viper shower
เอโก้หายตัวเดียว
หน้า shower
นิ่งนิ่งนิ่ง
ครบครบ
triple triple หน้า shower
หน้าหน้า shower
กูบอดกูบอด
วางอยู่
สว
สวย
ย
สวยไปกี่
อย่าเลสรถฮุกะ
รถจากไกลๆเลยเนี่ย
มีอันติบิมนะพี่ครับ มีอันติบิมนะพี่ครับระวังนะเล่นอยู่หอ
วีอาร์คอนแทค
ตัวอะไรบ้าง
เห็นเกโคอ่ะเอกตัวไม่แน่ใจ ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้เลยหมาไปยังไม่เจอเลยมันได้ถอยไปข้อหนึ่งเว้ย
ก็
หนึ่งสองสาม
ติดบี
เตะ
ต่อน้ำให้
สวย
สวย
ศพเข้าวาร์ปศพวาร์ปใช่ปะศพศพวาร์ปนะ
ตึงตึงตึง วาร์ปใช่ปะโอเค
ใช่ใช่
ศพวาร์ปศพวาร์ปศพวาร์ป
ศพศพมีมียาวยังมีอยู่มียาวยังมีอยู่
อ๋อโอเคโอเค
เข้าใจเข้าใจ
มันสโมกสองบอม
แล้วน้ำครับ
ตัวนี้ไม่ใช่ยาว
มันสโมกข้างบอม
ตัวนี้กับตัววาร์ป
หมายถึงว่าบีมอยู่การ์เด้นพูดผิด
โฟกัสยิงยอด
ผมรอผมรอเทรด
ไป
ปัดยาว
เฮ้ยมันมันวอลแบบวอลชาวเวอร์นะ
ปล่อยแล้วยอด
เดี๋ยวหมาเคลียร์ให้
สกายเกโก้ยาว
เอาข้างบนอยู่พี่นิก
มันแค่โฮเหมือนเดิมอะ
ยาวเยอะ
ยาวสามตัวยาวสามตัว
มันมากดดันยาวเรา
มัน
โอเค
ยาวเคลียร์ใกล้ยาวคงใกล้แล้ว อารอนฟิลเมียนติอารอนฟิลเมียนติ
เคลียร์โคงใกล้ กูโยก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 
เซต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 
สโมกในไซด์ให้
ถอยนะ
โดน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 ดีเทนอยู่แฟดออกไป
กูโดน detain กูโดน detain กูโดน detain
ของเบรกให้อยู่ของเบรกให้อยู่
ไปเพื่อนเพื่อนเล่นไหมพี่ครับ
พี่เจอ
ปล่อยเลย
ไม่ไม่กูกูของเบรกไว้ให้อยู่
มาฟา retake ซี
ปกติ
ทีดิมาฟา retake ซีทีดิ
เข้าเลยใช่ไหม
มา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 
วางแล้ววางอยู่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 
เข้าแล้ว วางแล้วพี่
หมา
วางลงนะยาวเยอะนะยาวเยอะ
กูโดนกูโดนมาลี่กูโดนมาลี่กูโดนมาลี่อยู่ใกล้ตัวหนึ่งให้เดี๋ยวปากัน
หลัง
ไปพี่
หนึ่งสองสาม ตามปั๊ม ตามปั๊มตายบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
หน้าชาวเวอร์
ยาวตัวยาวตัว
ยาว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 
อาติยาวให้
มาตกมา
มาตกเลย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 
อาติยาวอาติยาวกูได้ไหมกูได้ไหม
ตาย
กูแล้ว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 
ตาย
ยาว
สวยมากพี่กราฟ
สวย
สวยครับ
จบไปครับ
วิ่งเลยอ่ะกูไม่เล่นแล้วหลักบอมไอ้สี่โก้
คือผมแบบทุกอย่างอะเพื่อเบรกอะ
สวยสวยสวยเมื่อกี้ต้องถอยจริงของขนาดนั้นอะ
สามตัวซีที
ซีดีสาม
ยอ
อยู่หอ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 เฮเว่นอยู่หอลบสี่สิบ
ยอด
เนี่ยโหดสัตว์
ของจริงว่ะยอด
เรายิงแฟดมาด้วยถ้ามันแฟด แฟด
ไม่มีคน แอนตี้ได้อะ
กูหมาเข้า shower
กูออกนะเซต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 
จะสู้ shower เปล่า
เซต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 
เจอปะ
กูวับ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 หนึ่งสองสาม
วาไป
รอบเดียวเดี๋ยวไปดิไปดิ
อุ้ยค้าง
ใกล้เคลียร์ลองมาตามจอสอง
สองตัว default
หมาให้นิกหมา
ทุกวางตรงปิงซ้าย
ติดควันติดควันไม่ไม่ใจเย็นติดควันติดควัน
วางตรง
ไอ้กูว่าเราเรามาเอา A short กันปะ
เฮ้ยระวังมันเอาซีทีเฟล
อ๋อเนี่ยผมรอซีทีอยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังหลังมาหลังมาหลังมา
อยู่หอตัว
ทีมเดินกลับไปแล้ว
ยูฮอยูฮออยู่ในยูฮอ
กูปล่อยสั้นนะบีมอยู่สั้นบีมอยู่สั้น
ควันยูฮอได้ปะควันยูฮอควันยูฮอก็ช็อตควันยูฮอก็ช็อต
คอนช็อตคอนช็อต
ควันยูฮอก็ช็อตใจเย็นทีม
เจ็ด
พ็อกเก็ตพ็อกเก็ต
พ็อกเก็ต
ยูฮอยูฮอเดินขวามาเดินขวามา
อยู่หอตัวอยู่หอตัว อยู่หอตัวอยู่หอตัวนึง
ฮอขวา
ตาย
ซ้ายเดียว
สวย
สั้นสั้นล่าสุดสั้นล่าสุด
ระวังสั้นระวังสั้นระวังสั้น
ติเมียติเมียติ
อันติอันติ
มอลลี่
โดน
โดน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 
เฮ้ยกูกูแฮก
ใจเย็นใจเย็น ครับ
พี่ครับ
กูล็อกกูอยู่กูล็อกกูอยู่
กูกูกู
กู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 เลยกูเลยกูเลย
ทำไมวะ
เก่งมากครับเอฟวัน
เฮ้ย
ทันทัน
ทันทัน
อ่าน
สวยไหมครับ โชคดี
สวย สวย
ไอ้
คนลุกจริง คนลุกจริง
เออกินอะไร
ไอยอตจะเลี้ยงมั้งเห็นมันเอ็ดแล้วมันใจดีเลยขึ้นมาเฉย
เออเอ๊ะแล้วได้ เอ็มวีพี
ไม่ได้พูดนะ
แล้วเดี๋ยวจะเลี้ยงเหรอ จะเลี้ยงอะไรนะห้าลิตร
โอ้โห
ฮาริสพรุ่งนี้มั้งอะไรวันนี้ไปตีน้อยก่อนแล้วพรุ่งนี้ฮาริส
แพงสุด
โอ้โหรวยเนาะมันม่านมันม่านพลาดบอม
ต่อยวันไปร้าน ต่อยกัน
ในไซส์ตัวหนึ่งในไซส์ตัวหนึ่ง
หน้าผมพิล่า พิล่าพิล่าตัวหนึ่ง
สวย
เดี๋ยวเรามาห้าพี่แล้วก็ฮาบอพิล่ากับฮาบอ
ฮาบอลในไซส์
กลางกลางกับกลางตัวท้ายอยู่กลาง
เพื่อนมาเล่นผิดนะนี่
หลบห้าห้าไวเปอร์
บล็อกหนึ่งตัว
เจ็ดโลแล้ว เจ็ดสไนโล
จะสไนเลยอุ้ย
เจ็บหลบห้าสิบ
ใจเย็นใจเย็น
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สวยมาก
ชอบซูมกันเหรอ
มันเคลียร์เมน
อันขวาอยู่
ตายนี้ไม่มีออฟอะผมแง้มหนึ่งสอง
แงมเลย
ไม่ใส่ในอยู่หอใส่ในอยู่หอเฟล
ลองแค่
บิ๊ก
บิ๊กบิ๊ก
บิกลองบิกลองบิกอยู่บิกตัวนึง
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก ปาดบิ๊ก
โอเค
ในสะพานมั้งสะพานบิดบิดอะ
ผมล็อกดีฟอลต์เอ้ยเยลโล่
ควันสะพานให้ควัน
ตาย
ตายตาย
สะพานให้
ผมล็อกดีฟอลต์ดีฟอลต์มีล่าสุดอะ
มีดไป
บิ๊กตายบิ๊กตาย
บิกตาย เจสไนสะพานสะพานล่าสุด
ดีฟอลต์เคลียร์ดีฟอลต์เคลียร์ดีฟอลต์เคลียร์
ในบอมเคลียร์แล้วกูวางให้
วางอยู่วางอยู่วางอยู่
สามสี่ทีม
มีอติ
ระวังหลังนะระวังหลังนะผมเล่นผมเล่นละล่าสุดนะผมตัวหนึ่งเป็นออฟเจ็ด
สามสี่
เฮ้ยทนายอยู่นี่ แท็กก่อนละ
เพื่อนแท็กเพื่อนแท็ก
ตัวอื่นหายหมดเลยตัวแรกที่กูเห็น
น่าจะอยู่ด้วยกันว่ะกลางเคลียร์
เห็นเจ็ดเห็นเจ็ดเห็นแค่เจ็ด
มันแถบเล่นอยู่ตรงแถวหอ เออ
สวยต่อ เป่งฮอกัน ตันขวาให้
เฮ้ยแฟด แฟด
เฮ้ยหลังบอมหลังบอมเจ็ดหลังบอมเจ็ดทนายหลังบอมเจ็ดทนาย
ขวาตายเจสไนอยู่ปาดอยู่
ดีฟอลต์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 เจ็ดดีฟอลต์เจ็ดปาดพี่อยู่พี่นิก
พอตาย
ตายตายตาย
สวยพี่นิก
ขวาเลยได้ปะ
สวยระวังกลาง
กูดาวห้าวิห้าวินิกห้าวิ
ระวังกลางกลางหลัง
กูดูบ้านเรากูดูบ้านเรากลางแก๊ป
ไม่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 ต้องขวานไม่ต้องขวานไม่ต้องขวานไม่ต้องขวาน
เหลือแค่กลางแก๊ป
เอาซีที
ดับเบิล
ตอนนี้
เอาซีที
ดอแก๊ป
เช็คให้พี่กิ
มัน save แล้วมัน save แล้วใจเย็น
อ่าตายบีเว้ยไม่น่าอยู่แถวนี้แล้ว
ใช่
พอกล้อง
แต่เข้าได้เข้าได้เข้าทีม ไปดีฟอลต์ไป
ดับเบิลดอไม่เห็นดับเบิลด
ดีฟอร์ดีฟอร์
ก็ช่วยพี่กี่อยู่
อไม่เห็น
มาคือเอเลยมาคือเอเลย
สวยมากพี่กี้
สองอีกสองอีกสองออกมาแน่ๆอีกสอง
กูไปเติมเลย
เล่นเล่น
ไอ้หน้าหน้าบิกหน้าบิกหน้าบิก
ขวาบ้านขวาบ้านขวาบ้าน
หน้าบิกตัวนึงหอมาหอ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 
สวย
อ่า
พอ
กูไปกลาง
สวย
คมจัด
สวยมากนิก
เฮ้ย ปีกตายปีกตาย
ไป
สวยมาก
หมดดอมมอดับดอแทน
แล้วก็กลับเว้ยเฟล
ผมมอดับดอแทน
เสียงวิ่งกลับเหรอ
กลับไปแล้ว
ฮอยังเงียบอยู่
ไม่แม่ชิปกลับ
อยู่นี่อยู่นี่สองตัวสองตัว
ผมปล่อยดับดอเ
เฮ้ยกูปล่อยแกมฮอกูปล่อยแกมฮอ
กลับกลับมาบีมันกลับมาบีมันกลับมาบีสองตัว
ออเออเออเออ
ไม่มีควันไม่มีควัน
เอโบ กลางกลางตัวหาย
อีกสองเดี๋ยวสองตัวหน้า
สองตัวสองตัว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วแคน
บีสองตัวเลย
สองเลยปะ
สองตัวแคนนอน
กูดักให้
สองสองเลยสองเลย
สองตัว
จะไปเอาวินโดว์ให้แล้วใจเย็น
ยังไม่เข้านะ
ตัว
สวย
สวย
สวยไปสวยไปครับ
สวยครับ ใจเย็น
น็อกไว้อยู่เพื่อนน็อก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่ว่าวางสองตัวเลยกันนะสองตัวเลย
อยู่ด้วยกันข้างใน
ปอเมียติ
ผมยังติ
เอา
รอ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 
สแปมรอสแปมรอสแปม
ลองทะลุลองทะลุ
ขวากูตัวหนึ่งขวากูตัวหนึ่งขวากูตัวหนึ่ง
หยุดยิงกูยิงกูยิงกู
ยิงยิงยิงกูกู ขวาขวาเดี๋ยวพี่กัฟ
ยัดกูร้อยยี่ร้อยยี่โซว่าสองตัวเลยโดนออกอ่ะ
หนึ่ง เป็นดี
ไปแล้ว
เสร็จแล้ววะ
นาทีครับ
กลับในไซส์มันกลับไปในไซส์
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเมอยู่นี่โอเมอยู่นี่
ซ้ายบอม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 ไซเฟอร์ซ้ายบอมไซเฟอร์มี
ปรับกูนะ
ไปไปไป
ไปไป
หนึ่งสองสาม
ซ้ายบอมไซเฟอร์ซ้ายบอมไซเฟอร์
สวยมีในไซส์อีก
ใช่
สวย
โมบ้าปัดอยู่กูวางกูวางกูไม่สนกูวางกูวาง
ทีที
ฆ่าเลยฆ่าเลย
ไม่อยู่อ่ะ
ตกซ้ายให้อยู่ยศ
ตาย
สวยทีทีตาย
ทีที่ตาย
ทีตัวสวยเอลิงตัวหนึ่งเอลิงตัวหนึ่ง
อะไรมา
ตันให้ลิงไปตัน
อันเอลิงเพื่อตังเอลิง โดนสวย
สวย
สวย เก่งมากยศ
ขอบคุณครับ
ให้ลูกวางให้ลูกวาง
ทีทีสองตัว
เอาให้เอาเราปล่อยเราดิ
คุยบอลซีที
แค่ลองเนี่ย
ระวังแก๊ปหลังแก๊ปหลังไวได้
กลับมาดูอยู่
สโมเอลิงสโมเอลิงไป
หลังสองหลังสอง
หลังสอง
กลับหลัง
หลังสาม
ไปข้างหลังไปข้างหลัง
แฟดให้ผมแฟดให้ได้
หลังไปลูกหนึ่ง
ไปข้างหลัง
ผมแฟดให้ได้พี่หลังอะแฟดแฟดไปแฟดไปเดินมาแล้ว
มันปาดมามันปาดมาแล้ว
ตาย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 
มีอีกตัว เอาดิเดินตามมา
เจ็บเจ็บร้อยยี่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 
ฆ่ามันตัวหลังอะ
สวย
เฮ้ย
ตอนเดียวบอมเดียวบอม
เอลิงออกมา
ปิงปิง
เบียนอยู่ตอน
ไม่มีแท็บแล้วนะ
ไม่ได้แท็บเนื้อแท็บจริง
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ซ้าย สวย
ไอ้แพงอยู่แต่สำคัญไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีม
สวยมาก
ตัน
แฝดซ้ายมันแฝดซ้ายมันแฝดซ้าย
แฟดท้ายมาโดนมาโดนแฟดโอเมนอยู่เฮ้ยไอ้อะไรท้ายท้ายดันท้ายดัน
ปาดปาดปะ
ไปฆ่าไทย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 
หนึ่งสอง
ไป
ไปอยู่
จะรับพวกมึง
ขวาตายตาย
ผมเป็นอีกตัวกูโดนมืด
ฮิวยอดฮิวฮิว
โมเมนต์กลาง
เค โอ ยู เอ
กูดูกูฉีกเป้ารัวๆ
โอเคสวย
ไว้นิก
เอ ไวป่ะ เอ ไวนะ
ตาย
กูโยกไปเติมเอนะกูโยกไปเติมเอนะ
โอเมนไปโอเมนไป main โอเมนไป main cancel ไปรับ A นะ
เอโบเอโบเอโบควันเอโบควันเอโบควันเอโบ
ได้ คอนไดโอได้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 คอนไดโอแล้วคอน
ยัดกูจะยัดทีทีกูอ่ะ
เจตาซีทีรับ
รับอยู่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 
มองเมนนะพี่เมนตายพี่
ลูกวางไม่ลงลูกวางไม่ลงลูกวางไม่ลงทีนี้ตายเอโบเอโบ
มองเมนอยู่
ตาย
มีบีไม่กูดันไม่ได้นะกูไม่
ไป
แฟด
ดันนะกูไม่ดันกูไม่ดัน
มีสองตัวสองตัวสองตัวยศ
เดี๋ยว
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูกูไปไม่ได้กูไปไม่ได้แฟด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 
กูแฟดได้ แฟดไอ้เฟลลงเขา
นะเล็กบอกเล็กบอก
cancel ทีม cancel ทีม cancel cancel
มีไซเฟอร์
เล็กบอกเล็กบอก
cancel กลับไปรับ A กลับไปรับ A
รีบมาช่วยดิเอโบเอโบควันควัน
คอนไดโบ
ควัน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 
คอนแล้วคอนแล้ว
ซ้ายเต็มเลย
แฟดไอเมนไปแฟดไอเมนแฟดแล้วแฟดแล้ว
เปิดแล้ว
สวยพี่เกสวยพี่เกลงเอโบ
รอรอเอโบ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 
มองเมนอยู่
สองตัวทองลงแล้ว
ไปโบ
ตัว
สวยพี่กี้สับสับแบบบีสับไฟไซเฟอร์มันจะมาเทคคืนมันจะมาเทคคืน
รอช่วยอยู่กวาง
ถอยดิถอย
ผมถือแฟดผมรอเบรกมัน
แล้วช็อกช่วย
ถอยปะถอยได้โอเคแ
ผมรอเบรกมัน
ควันกลางมันควันกลางมันควันกลางมันควันกลาง
ล้วแต่
ถอยดีกว่าถอยถอยถอยพี่
ทายตัวหนึ่ง
ตีประตูประตูแตก
ที่ประตู
กดตันประตู
นี่ไงไทย ผมมองคอนแทคอยู่
เอมาปล่อยรถเอปล่อยรถ
ให้ยิงกับประตูนะไม่มีคนไม่มี
จะไปรับ
เดี๋ยวแฟดเช็คเดี๋ยว
ไปรับสายวะ
กูเดินกับเอกูเดินกับเอ
กูกล้าเล่นนะกลางกูกล้าเล่นนะ
โล่ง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 
เล่นเลยนิก
อ่า
แค่ปล่อยรถกูรีคอนไม่เจอใครเลย
เฮ้ย
ลองบีเมนเดินมาชิป
เพื่อนบอกเอเคลียร์เพื่อน
บอม
เดินเข้า
บอกเอเคลียร์
นู้นบอมนู้นบอมนู้น
ชิปเข้าบีเมนได้
บีบีบี เสียงบีเสียงบีเมน
กูโยกกลับมาแล้ว
บีบีเมนบีบีเมนมันมาบีไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์บีร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์
สโมกบีไป
โลกไปรอรอซอมบี้รอซอมบี้ให้มันเสร็จ
กำลังไปกำลังไป
กับตันอยู่
ขวานแล้วขวานแล้ว
แล้วซอมบี้
ตันไป
แปดมืด
แฟดไป
สวยแฟดสวย
ไม่ออก
โดดโดดโดดเสียงโดด
จะตายตายเลยตายเลยตาย
แฟดไปลูกนึงป๊อป เดี๋ยวแฟดลูกแฟด
ทีพีทีพีโอเมนทีพีโอเมนทีพี
ป๊อป
ตายเอาไม่ตายเอาไม่ตาย
ใจเย็นตัวเดียวเพื่อน
ไม่รู้ไม่รู้ตัวไม่รู้
ไปเลยครับ
เห็นมาเก็ตได้อยู่
แค่ตัวเดียวครับ ขวา เจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวหาย
ขวาโดนโดนแฟดโดนแฟดโดนแฟด
ตัว
เฮ้ย
สวยพี่ครับ
เก่งมากนิก
สวย
เฟล
สวย
สวยเฟลคอดีน้อง
แฮ่รีคอนอันเดียวแฮ่เอเขียแฮ่
ไอเสียงแพะ
อันติ
เสียงแพะที่ไหนวะ
อันติเกโคนะอันติเกโคนะระวัง
อะไรเกโก้
กูอยากหลังวอกูอยากหลังวอ
ยังไม่ยิงนะ ยังไม่ควัน ผมรอช่วยสองทางสโมก
ยิงวอยิงวอยิงวอโดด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 
ปล่อยกลาง
โดนแฟกโดนแฟกโดนแฟก
ปล่อยกลางพี่ครับแต่ไม่มี
ตัดเบรกเข้าไปอีก
บอดบอดบอดเฟล
คนล่าสุด ยังไม่เข้าเข้า
เดินมาพี่สวยขวาสามตัวสามตัวตรงนี้สามตัวนี้ตรงกัน
โอเมนเจ็บโอเมนเหลือหนึ่งโอเมนเหลือหนึ่งสามตัว
สวย
โอ
กำลังไป
ช่วยอยู่
เมนเหลือหนึ่ง
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ย
โอเมนเหลือหนึ่ง
กำลังไปกำลังไป
ล่าสุดเดิมล่าสุด
ลบร้อย
มีลูกกู้มีลูกกู้มี
ที่เดิม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลูกกู้
ออกซ้ายอยู่
มาร์กไหนบอก รอมาสแปมลูก
รอมันจะแบบลูกหาตำแหน่งมัน
เมนเมนเมนลบร้อยลบร้อย
เมนเมนเมน
ถัดเข้าเมนไป
ออกซ้ายอยู่
ทำตัวช็อกไล่ไปอีก
ว้า
เย่
ไอ้ไม่เช็คหลังวอจริงวะแต่ถ้ากูมีปืนนะไอ้เหี้ย
สวยแล้วสวยแล้วครับเก่งมากครับทุกคนเก่งมากครับเก่งมากครับเก่งมากครับปรบมือครับปรบมือให้ตัวเองครับปรบมือให้ตัวเองครับ
สวยครับ